สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สะพานพระราม7นะครับ เรามาอยู่กันที่งานกาชาดอำเภอบางกรวยนะครับ ประจำปี 2568 นะครับ งานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ กุมภาถึงวันที่ 9 มีนานะครับ ทุกคนนะครับ นี่ทางเข้านะครับทางเข้านะครับ ถ้าขี่มอไซค์มานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่จอดรถมอไซค์นะครับ นี่ที่จอดรถมอไซค์ของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่จอดรถฟรีนะครับ ตรงนี้นี่ครับ จอดมอไซค์ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินข้ามมานะครับ เดินข้ามมาบริเวณทางเข้านะครับ นี่ครับ ทางเข้างานกาชาดนะครับ งานกาชาดบางกรวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่ครับเดินเข้ามาก็จะมีของขายนะครับ เจอร้านข้าวโพดนะครับข้าวโพด นี่ครับบรรยากาศทางเข้านะครับ คนคึกคักนะครับ วันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
อันนี้2 ตัว 100ไอ้บ่อเนี่ยไม่ต้องอ่ะ
ร้านขายแว่นก่อนเลยอันดับแรก
ครับนี่ฮะน้องเขากำลังปั่นสัก10 รอบนะครับปั่นรอบงานสัก 10 รอบให้รู้ว่าได้มาจากงานกาชาด
ก็ตอนนี้ก็ นี่ครับ
<laughs> นี่ครับจักรยานคันละ 20 บาทใครจะคิดนะฮะ
ไปดูการจับฉลากนะครับจับฉลากตอนนี้ งานกาชาดอำเภอบางกรวยนะครับ จุดจำหน่ายคูปองนะครับจุดจำหน่ายคูปอง
มอเตอร์ไซค์ก็คันละ 20ก็ นี่ขอโทษนะเมื่อกี้เดินเข้าไป
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้างานนะครับนี่ครับมีร้าน นี่ปูม้ายำปูม้านะครับ ทะเลดองนะครับ
ของเล่น100เดียวเลยจ้า
นี่ครับโอ้โหร้านขายแมลงนะครับ ร้านขายแมลงทอดนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับร้านขายลูกชิ้น นี่นะครับ บริเวณงานนะครับบริเวณงานนี่ปลาทูนะครับปลาทู โอ้ปลาทูใหญ่มากอันนี้ก็เป็น ปลาทูมันดองน้ำปลา สองข้างทางนะครับของกินเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ โอ้หมึกย่างร้านนี้น่ากินจัง เนี่ยหมึกย่างนะครับ แล้วก็โอ้ร้านนี้ ส้มตำยำแซ่บร้านดังในปทุม นี่ครับ ส้มตำยำแซ่บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ไก่หันนะครับเอ้ยนกกระทาหันนะครับนกกระทาหัน นกกระทาหันนะครับ นกกระทาหันนะครับนกกระทาหัน ร้านขายลูกชิ้น วันแรกก็คนค่อนข้างคึกคักนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับคนคึกคักเลยร้านขายขนมนะครับ ของกินนะครับเยอะมากนะครับเยอะมาก เรามาตามหาร้านเด่นร้านดังกันนะครับ ทอดมันทอดมันทอดมัน โอ้ร้านนี้ หอยนะหอยนาเสียบไม้ พิซซ่านะพิซซ่า
กาชาติของเราจัดงานปีละหนึ่งครั้งนะครับ ปีละครั้งเดียวนะครับ20หม้อหุงข้าวก็
นี่นะครับ ตักไข่นะครับตักไข่
20 จักรยานมอเตอร์ไซค์20ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เชิญครับคุณแม่เชิญครับเงินสดฝั่งนี้ค่ะเงินสดฝั่งนี้
ตอนนี้ก็ตักไข่หันษานะครับ ฟองละ20
รอบัตรสักครู่นะครับ รอบัตรสักครู่นะครับอ๋อฝ่ายนู้นฝ่ายสินเชื่อทางขวา
ตักไข่ตักไข่ตักไข่นะครับ
ฮะ
ตอนนี้ตักไข่นะครับ
ของใหญ่แตกอะไรเอ่ย
ดูของรางวัลนะครับของรางวัล ของรางวัลมากมายนะครับอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่ครับของรางวัลนะครับของรางวัลของรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ
น้องอายุแค่5 ขวบเองนะ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับน้อง นะครับถ้าใครเห็นน้องไททันนะเด็กผู้ชายนะครับเป็นน้องเด็กผู้ชายอายุ5 ขวบนะครับใส่เสื้อเหลืองกางเกงเหลืองนะครับ นะฮะ มาที่ศูนย์อำนวยการฝั่งนี้นะครับไปเจอน้อง
เยอะมาก
นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็น ที่เล่นนะครับ
ดึงเลยค่ะชอบตัวไหนนะคะดึงได้เลย
บิงโกนะครับบิงโก ใครชอบนะมา เป็นตุ๊กตานะครับ
เขย่าให้เราเริ่มนะคะเพิ่มเติมเชิญได้รอบนี้มีเพิ่มไหมด้านในตรงกลางยัง
1 ดอก 20 บาท3 ดอก50 บาทซื้อ
นี่โยนห่วงครับโยนห่วงโยนห่วง
เลยตามเร็วๆโบกโบก
ครับแดง
อะไรครับเลือกเลยครับ
ไปได้ดิผู้หญิงปาด้านในเด็กปาด้านในมาอันนี้ให้ดอกกับตัวนะพี่นะ
สามห่วง 50จ้ะโยนไหมลูก
ดอกกับตัวให้ดอกกับตัวเลย 1 ดอก20 บาท
ห่วง 20
เข้าเลขไหนก็ได้เลขไหนก็ได้จ้ะหนึ่งห่วงหนึ่งตัวจ้ะ 20 20
3 ดอก 50 บาท เล่นกันได้พี่เล่นกันได้จ้า อันนี้ให้ดอกกับตัวนะครับผู้หญิงเข้าในได้ผู้หญิงเข้าในเลย
เสมอเส้นนะเสมอเส้นนะอยู่หน้าคุณหน้าหน้าขวดน้ำนะห้าม
นี่
สามรอบ
เลยเส้นแล้วมานะ
ดู
เรียบร้อยครับพี่ไป
ความเลย
นี่ครับมาดูว่าเขาเล่นยังไง ปึ๊บอ๋อ
โอ้โหปลาง่ายว่ะ
ตัวละห่วง
ทำไมสอนง่ายจังวะเนี่ยอ่ะหนึ่งแล้วต่อเลย
โอ
ความข้างหลังห้น่อยสอง ความรองข้างหลังชุดนึง
ตัวละห่วงตัวละห่วง
ให้ดอกประตูนะจ๊ะเล่นกันได้พี่มาอันนี้ให้ดอกประตูเลยครับให้ดอกประตู
3เป็นตัวแรก
1 ดอก20 3 ดอก50พร้อมแล้วลุย
นี่ครับ
โอ้โห
มาเนี่ยครับปลาโป่ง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 
ได้ 3ชั้นเลยนะได้ 3ชั้นเลย 1 ดอก20 บาทพี่3 ดอก50 บาทจ้าครับผมมาจ้าครับผมไหมอันนี้ให้ดอกประตูนะครับแต่ดอกเดียวได้รางวัล เล่นด้วยกันได้พี่เล่นด้วยกันได้ครับเล่นด้วยกันได้เอา3แล้ว โอ้ยสูงไปเอาอีกดอกอีกดอกมาพี่ทางนี้ว่า เน้นไฟเต็ม4 ดอกอันนี้4 ดอกล่างล่าง4 ดอกล่างล่าง
ปลาโป่งปลาโป่งปลาโป่ง
อ่ะปาได้เลยจ้ะสีแดงเลย
ปลาโป่ง
พอไหมนี่ อันนี้6 ดอกข้างใน10 ดอกสะสมได้ปลาเพิ่มสะสมได้
อันนี้เป็นยิงปืนนะเป็นยิงปืน
เอาไหม เป็นต่อป่ะ ดอกเดียวได้รางวัลนะครับดอกเดียวได้รางวัลนะพี่1 ดอก20 บาทเลย
ยิงปืนนะครับ
แล้ว3 ดอก50 บาทนะครับ 107 ดอกนะครับ 107 ดอกนะปลาสะสมได้พี่มา
1 ดอก 20เอ้ยมีงูด้วย
แต่ดอกเดียวได้รางวัล
โอ้งูยาวครับงูยาว
1 ดอก20 บาทครับพี่3 ดอก50
งูยาวมาก
บาท107 ดอกตรงนี้ครับ
นี่ก็จะเป็น
ติดตรงนี้ให้เรา
ปลาโป่งนะครับยิงปืนยิงปืน
ตัวนะครับให้ดอกตัว
ไหนๆดูคนยิงปืนก่อน
ดอกเดียวเลือกรางวัลก็ได้เลยนะครับ
นี่ครับ
1 ดอก20 บาท3 ดอก50 บาทมี 107 ดอกเลย
อันนี้ก็เป็นยิงปืนนะครับยิงปืน ถ้าตัวแรก โอ้
ก็นี่ไง6 ดอก10 ดอกแล้วก็20 ดอก นี่สองแถวนี้6 ดอกมันจะเอายังไม่เลย ตอนนี้มี4 ดอกแล้วพี่ก็ซื้อเพิ่มแล้วนับต่อได้เลยพี่เล่นด้วยกันนะ1 ดอกครับเลือกได้เลยครับดึงได้เลยจ้ะดึงได้เลย พี่เล่นด้วยกันไหมข้างหลัง พี่เล่นด้วยกันไหมเอาละ3 ดอก50 บาทดู3 ดอก50 บาทพี่บอกได้เลยนะ3 ดอก50 บาทตอนนี้6 ดอกเลย
ก็จะเป็นงูโอ้งูงูงู นี่ครับงานกาชาดนะครับการละเล่นนะครับ สามแตกสามดอกนะครับ
มาดูดอกจ้ะ
มีรางวัลทุกดอกนะครับ
เล่นเลยคนเดียว
อันนี้ จะยิงกินน้ำก็ได้นะครับ ทดสอบความแม่นนะครับมาทดสอบความแม่นนะครับ โอ้ โอ้6 ลูก 10 40
เหล้าเบียร์มีนะคะ
เหล้าเบียร์มี ยอดนะครับ16 ลูก 40นะครับ6 ลูก 40อันนี้ก็น่ายิงนะครับร้านนี้อันนี้ก็ร้านนี้ก็น่ายิงนะครับ ดู เฮ้ย ร้านนี้น่าเล่นนะร้านนี้น่าเล่นมาก ยิงตกเอาไปเลยนะครับโอ้โหน้ำมัน โอ้ โห มันแน่นมากเลย ผมยังงงว่าจะยิงลงได้ไงขวดนะ นี่ครับ ยิงต้องยิงไปปลาย ต้องยิงไปปลาย
ได้ยิงได้นะจ๊ะแวะกันได้นะคะ
เอ้ย ลุ้น
ได้ยิงได้เลยค่ะแวะก่อนได้เลยจ้ะยิงตก
ก่อน นี่น่าลุ้นมากอันนี้น่าเล่นมากนะครับนี่นะครับ ยิงได้เอาไปเลยนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะยิงลงไหม ปึ๊ก แต่มันค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับ เอ้ยไม่โดนนะ
ได้ยิงได้เลยจ้ะ
นี่ครับ
ตกรับไปเลย
ตกรับไปเลย ขวดไหนเนาะจะตกเนาะ มันแน่นมากเลยนะ เอาแก้วไหมแก้ว โอ้แต่ปลากระป๋องนี่น่าจะยากอยู่ ปึ๊ก โอ้ นี่น่าจะยากหรือเปล่าครับ เกือบลงเกือบลง ไปต่อไปต่ออันนี้ก็เป็นตู้คีบตุ๊กตานะครับตู้คีบตุ๊กตา ดาบนะครับดาบ สำหรับโซนนี้ครับโซนกระต่ายเล่นเด็กเล่นกับกระต่ายนะครับ ใครสนใจเล่นชิงช้านะครับชิงไม่ใช่ชิงเร็วนะครับชิงช้านะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เล่นชิงช้ากันได้นะครับ อยากไปถ่ายบนชิงช้าอยู่เนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงครับไม่ได้เคยขึ้นชิงช้าเลย เนี่ยครับของกินนะครับ โอ้ แมลงครับแมลงทอด ผัดไอหอยทอดนะครับหอยทอด นี่ก็เป็นหอยทอดนะครับ คนโอ้วันนี้คนหนาแน่นมากเลยนะครับ ของกิน อันนี้อะไรนะไข่ อ๋อกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง ของกินค่อนข้างเยอะนะครับ มี พริก ก็อยู่ตรงที่บางกรวยนะครับบางกรวยสะพานพระราม7นะครับสะพานพระราม7นี่กุ้งก็มีกุ้งเผานะครับ คนแบบเยอะมากอ่ะ โอ้ ร้านยำร้านยำ ร้านยำก็ใหญ่มาก มีการแสดงดนตรีสดด้วยนะครับ เนี่ย ลูกชิด ตรงนี้ก็เป็นร้านขายรองเท้านะครับ ร้านไก่ร้านไก่ แด้ทอดนะครับดักแด้ทอด ซูชินะครับ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันพี่สั่งได้เลยนะครับพี่
3 ลูกกันนะหวานเลยพี่จุล3
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันพี่ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับ
ร้านดังนะครับ นี่ร้านดังครับร้านดังร้านมะม่วงครับ เนี่ยของกินเยอะมากนะครับของกินเยอะมาก
อ๋อค่อยกลับมาลูก
คนค่อนข้างแน่นนะครับ
เป็นนี่อะไรว่าลูกเพิ่งแต่ก็เดินมา
ของกินเยอะมากไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะครับ ร้านแมลงนะครับ ร้านแมลงทอดนะครับ แมลงทอดนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดินไปไหนก็เจอแต่ แมลงทอดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ขามเทศบ้านแพ้หวานมันจ้า ขามเทศบ้านแพ้หวานมันจ้า
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเดินเที่ยวงานกาชาดนะครับ ได้นะครับ วันที่ 28 นะครับ เป็นต้นไปนะครับจำไม่ได้ถึงวันไหน ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้ก็สวัสดีครับ